สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใด การเงิน การงาน ราบรื่นดีหรือไม่นะคะ มีโชคมีลาภไหม ในช่วงระยะเวลานี้ มารับฟังกันเลยนะคะ คลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบค่ะ เอาละเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนถือว่าดีขึ้นจะมีข่าวดีๆเข้ามา และมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วย เช่นเดียวกันนะคะ งานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆทันที ช่วงนี้ท่านความคิดลื่นไหล ไอเดียใหม่ๆ ด้านการทำงานจะเข้ามาหา แม้แต่หากติดขัดมีปัญหา ท่านก็มักจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองเสมอนะคะ ที่สำคัญงานยังคงโดดเด่นโอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหา ท่านใดที่ตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หากท่านขวนขวายไม่อยู่นิ่ง ท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ งานของท่านจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากค้าขายช่วงนี้ความคิดลื่นไหล ไอเดียดีพลิกแพลงการขายเก่งค่ะ ส่งผลให้ท่านนั้นขายได้มากขึ้น มีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม แต่ว่ามักจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆนะคะ หรือระวังลูกน้องบริวาร ทำให้ คือพูดได้ง่าย ระวังลูกน้องบริวารนะคะ ทำให้ท่านขาดทุนนะ คือผู้ คือบางครั้งเขาก็อาจจะขาย ราคาต่ำกว่าทุน หรือบางครั้งทอนเงินผิดพลาด ส่งออเดอร์ผิด อะไรประมาณนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะ หากท่านมีลูกน้องบริวารในช่วงระยะเวลานี้ระวังเขาจะทำให้ท่านขาดทุนหรือว่าสร้างเรื่องก่อปัญหาให้ท่านต้องตามแก้ไขนะคะ งานของท่านนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การพูดคุยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและสามารถคาดหวังได้ แต่ท่านจะต้องระมัดระวังคำพูดให้มากๆนะคะ การพูดคุยจะต้องมีสติในการพูดคุยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ วางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆนะคะ แล้วเข้าไปพูดคุย มีคนคอยช่วยเหลือค่ะ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ มีเรื่องให้อึดอัดใจด้านการงาน มีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามา มีเรื่องให้ท่านอึดอัดใจด้านการงานแน่นอน โดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม คนมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหสั่งอีกอย่างทำอีกอย่าง เข้าใจผิดในคำพูด หรือมีคนทำเกินคำสั่งนะคะ ส่งผลให้งานผิดพลาดมีปัญหา และตัวท่านเองก็ต้องเข้าไปแก้ไขงานจึงจะสำเร็จ ระวังคำพูด ระวังการติดต่อสื่อสารมีปัญหา ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะต้องมีความชัดเจนในคำพูด อย่าปากไวใจร้อน ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ท่านอารมณ์ร้อนมาก แต่ว่าข้อดีก็คือว่าหากท่านพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญ สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะ เหนื่อยและวุ่นวายค่ะ แต่จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ถือว่าโดดเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะ อย่าได้ประมาทเด็ดขาด ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ห้ามประมาทเด็ดขาด โดยเฉพาะให้ระวังคำพูดและอารมณ์ของตัวเองให้มากๆ ขอย้ำจริงๆนะ อารมณ์น่าเป็นห่วงนะช่วงนี้ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน หากท่านต้องการขอความช่วยเหลือให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ท่านรักและเคารพ คนที่เคยช่วยเหลือท่านมาก่อนใครนะคะ เป็นอันดับแรกๆเลยนะ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือแล้วผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านได้ และอย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆ มันจะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ เสียงานเสียการในช่วงระยะเวลานี้เพราะการกระทำของตัวท่านเองนะคะ การทำงานจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก แต่หากท่านทำดีและซื่อสัตย์จะไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลย และใจเย็นๆนะคะ อย่าปากไวใจร้อนนะ เดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน จะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ช่วงนี้พูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอย้ำว่าหากหงุดหงิดโมโห ห้ามพูดเด็ดขาด ใจเย็นใจเย็นลงแล้วค่อยพูดคุยนะ ช่วงนี้คำพูดของท่านน่ากลัว คำพูดมักจะทำร้ายจิตใจคนฟัง บางครั้งท่านพูดท่านก็หวังดี แต่คำพูดมันเชื่อเฉือนนั่นเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายรับของท่านเข้ามาดีนะคะ เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ และจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงิน มีดวงได้เงินจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์แต่ว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะ กว่าท่านจะพูดคุยสำเร็จนั้นก็ไม่ง่าย บางเรื่องก็ต้องคุยซ้ำหรือว่ารอคอยคำตอบจึงจะสำเร็จ ฉะนั้นท่านจะต้องวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม สำหรับการพูดคุยมันจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ การเงินถือว่ายังคงหมุนได้แต่อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายเด็ดขาด เพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูงในช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างบางคนจะสูงขึ้น หมดเงินไปกับการเดินทาง พบปะสังสรรค์และออกงานสังคม มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ บางท่านก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญสร้างกุศล และ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การที่เสียเงินไปกับสุขภาพมีสองรูปแบบ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคน ภายในครอบครัวของท่าน คนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ใจเย็นๆนะคะ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้อารมณ์ของท่านนั้น คือพูดง่ายๆท่านค่อนข้างหัวร้อน อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ปากไว ไม่ใจร้อน ให้มีสติในการใช้เงินด้วย เพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูง ท่านเองใช้เงินเก่งเห็นอะไรก็อยากได้เห็นอะไรก็อยากซื้อ ฉะนั้นหากเป็นไปได้ให้ท่านนั้น ระมัดระวังการใช้จ่าย คิดสักนิดก่อนที่จะซื้อสิ่งของนะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่านยังเข้ามาดีแต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายอย่าใจดีจนเกินไป ให้มีสติในการช่วยเหลือคนอื่น ถ้าท่านไม่ประมาทท่านจะมีเงินใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่หากท่านใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าท่านจะเครียดได้เลย เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามา และมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อนะคะ เอาละค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดคนใหม่ๆให้เข้ามาหา หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ท่านจะต้องเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่มักจะเป็นคนที่โสดไม่จริงหรือมีเบื้องลึกเบื้องหลังแต่เขาไม่บอกท่าน สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้นั้น อยากให้ท่านใจเย็นๆเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรัก ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อย ฉะนั้นหากคู่ครองทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้างก็อย่าถือสาหาความนะคะ มองผ่านไปบ้าง ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปบ้าง และระวังคู่ครองป่วยไข้ไม่สบายค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ปวดหัวบ่อยระวังความดันกำเริบ ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้ท่านยังคง มีโชคมีลาภนะคะ ท่านจะโชคดีอยู่หนึ่งเรื่องก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้หนึ่งนะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าโชคลาภจะมาจากตัวของท่านเอง นั่นก็คือว่าลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาด้านการเงิน จะมีเหตุการณ์ในท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งไปนะคะ โดยภาพรวมการเงินถือว่าดวงเด่นกว่าการงานในช่วงระยะเวลานี้ แต่ก็คือว่าเงินที่ท่านจะได้จะมาจากการงานนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ